ก่อเองกระพึ่งครับ นี่ ติดกำลังต้นเลยครับต้องไปเอามีดมาครับ เดี๋ยว ขอปาดปาดก่อนครับ สวัสดีครับ โก้ คำลนครับ มาหามิ้มกับผมมื่อนี้ อุปกรณ์เตรียมพร้อมครับ เจอไปแล้วสามหลังครับนี่ อยู่ต้นพอครับผม นี่ครับผมอยู่เฉยครับมันมืดนี่ครับ นี่ งานนี้ครับ ผมก็จิบขึ้นครับ ฝังลักเอาครับ สีฟันกับบ่คือครับ ปล่อยเป็นงานเก่าครับ ฝังลักอันเดียวคืนครับ กำลังกลอยู่ เดี๋ยวค่อยปึงตอนคืนครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยฝังลักไผ่ลำเดียวออดลอด ขึ้นไปครับ มา ปึงตอนขึ้นกันครับ เป็นกระสิโอเคอยู่
อยู่ไม่แห้งหรอไม่ มันอยู่ไม่แห้ง
บัวรักไอ้ไผ่นี่ โอ้ย
โอ้ยมันไม่ลำเดียวกันเนี่ยนั่นล่ะเนาะ
เดี๋ยวผมเรียบร้อย อ่ะจับนะ จุ๊บ
ประมาณนี้
นี่ผมเรียบร้อย เดี๋ยวเลียนแบบเด้อครับผม อย่ามันหักไปยังดอกครับ น้ำหนักไหล เดี๋ยวขอตัดกันครับ สวยๆเลยครับผม หัวหน้าหมูปิดตาครับเตรียมดีครับ ดูขอได้ครับผม นี่นะครับผม ไม่ไผ่ล่ำเดียวครับผม แม่เต็มเลยครับ เดี๋ยวเลียนแบบเด้อครับผม ถ้าเป็นไม่เป็นกะ โอกาสเสียวสูงเด้อครับ
แต่ว่าต้องหักแล้วดัง
เดี๋ยวนะครับปาดดังเอากันครับ นี่ผมหลังที่สองครับ ที่จะมาตีวันนี้โอ้ใหญ่ จะอยู่ในกอไผ่ครับ ตรงนี้ครับ อาจจะมัวๆหน่อยนะครับผม โกโปรแบตหมดแล้วครับ เจอไปเมื่อวาน เดี๋ยวหาปองก่อนครับ นะครับดำๆครับ นี่ เอาลุยกันครับ
มันควนอยู่นี่
นี่ครับผมเอาลงมาเรียบร้อย มาต้องทันเลย นี่ จับเอาดังดัง <laughs> โอ้ สั่นครับผม มันไม่ต้อง โอ้
คุณก็ห้างบักไงเด้อ
สวยออกมาได้ครับผม ฮะ
ห้างบักไงอยู่คุณก็ได้
อยู่เซ่
กอสุดท้าย
โอ้เจออีกแล้วครับผม ไปดูอีกแล้วครับผม นี่ครับผม ห้างนี้ เกียร์เหรอครับผม นี่ ใหญ่ๆเลยครับ
จะยั่งงูน้ำหวานมัน
เดี๋ยวค่อยเบิ่งหัวหน้าบ้านกันครับสียังบ่
มายั่งกับปล่อย
นี่ครับผม หัวน้ำพิตาครับ สวยครับหัวน้ำ ลูกกระสีขอเก่าครับผม
กินมากๆกันก็ไป
เดี๋ยวคอยตัดกันครับ
ใครของคุณก็ได้
นี่ครับผมเรียบร้อย หัวน้ำที่สวยเลยครับปิดตา ลูกกระขอเด้อครับ ไปครับผมไปเปิงห้างไม้ครับ นี่
มันหน่อยจะ
นี่ครับผมหลังที่สี่อยู่ข้างบนครับ เมื่อวานมาดับไฟช่วยครับ ก็เลยมาเจอ นี่ล่ะนี่ครับ มืดหน่อยครับนี่เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวตัดลงมาให้ดูครับผม มันก็จะขึ้นต้น ต้นไหนดีครับ น่าจะขึ้นต้นนี้ครับ ต้นเล็กๆครับ ขึ้นไป แล้วกองมาครับ ถ้าขึ้นต้นนี้แตกครับ ต้องขึ้นต้นนี้ เดี๋ยวค่อยดูหัวน้ำครับ จะสวยไหม นี่ครับผมรัง ใหญ่ๆเลยครับ ยังไม่โดนควันนะครับ ถ่ายให้ดูก่อนครับ นี่ครับผมถือควันแล้วครับ หัวน้ำกะ ไม่ปิดตาครับสวยลูกก็ขอนะครับ นี่
ห้องยังอ่อน
เจอกันข้างล่างครับ นี่ครับผม เอาลงมาแล้ว <laughs> หัวหน้าบ่ปิดตาเลยครับ
ปิดแหน่อยู่พุ่น
บ่ปิดด้วย เออ เคลียร์ไม่เอาครับ
โอ้ยแจกแล้วน้ำมัน
โอ้ ขาอ่อนครับผม นี่ขึ้นต้นนี้ครับ <laughs> ผมมีหอดงาให้จับเลยครับ โดดโดดเดียวเดียว เรียบร้อย สวยสวยสวย
เอ้ยขึ้นไปเฮ็ดไหม
<laughs> หาลามิมมือนี้ พอไหมให้หนึ่งแล้ว
กิน
สี่ ลังที่สี่ เดี๋ยวไปหาขี่รถรอบอีกกันครับ เผื่อเจอ นี่ผม หากินผักยางก่อนครับ นี่ครับ กินผักยางสักวันครับก่อนไป น้ำโบกเบอร์แล้วครับ ไปครับ ถือแล้วครับ อยู่ในกอไผ่ครับ นี่ครับเล็กๆครับ เห็นไหม นี่ครับ จะมีหัวน้ำไหม มาลุ้นกันครับ นี่ครับผมโดนควันแล้วแต่ก็ ยังไม่หนีไปไหนครับ เดี๋ยวขอตัดก่อนครับ นี่ครับผมเรียบร้อย มันเป็นน้ำครับ พึ่งมาอยู่ มิ้มพึ่งอยู่ <laughs> ยังไม่มีอะไรเลยข้างใต้ นี่ครับ ไป ดูรังใหม่ครับเผื่อเจอ นี่ครับผม เจอตัวกินน้ำครับมิ้ม อยู่โน่นครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นั่งดูครับผม ก็ตามแบบนี้แหละครับรังที่เจอ ไปแล้วครับ นี่ตัวใหม่มาแล้ว เห็นมั้ยนะครับ อยู่กลางเลยครับผม ไต่ๆครับ ก็ไปดูในหลายๆช่องก็ได้ครับ ตามยังไง เดี๋ยวผมขอนั่งดูครับ จะเจอไหม ผมตามมาเจอแล้ว จากตัวนู้นครับ นี่ บินเข้ามานี่ครับ ใหญ่ น่าจะแก่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ อยู่ตรงกลางเลยครับ เดี๋ยวขอลนกันครับ นี่ครับโดนกวนแล้ว ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กี่หลังนะครับ หาไว้ กินครับ นี่ก็ใหญ่อีกแล้วยอดเลยครับ สวยๆ โกโปรผมแบตหมดครับ เมื่อคืนชาร์จอยู่ครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ มันถึงไม่มีแบตตอนเช้าครับ สงสัยแบตจะเสื่อมแล้วครับ เดี๋ยวผมขอตัดดีๆนะครับ นี่ ก่อเองกระพึ่งครับ นี่ ติดกำลังต้นเลยครับต้องไปเอามีดมาครับ เดี๋ยว ขอปาดปาดก่อนครับ เสียเลย ผึ้งแถวบ้านผมไม่มีนะครับ ไม่ค่อยมีเลยเหรอครับ ถ้าเจอนี่คือว่าสุดยอดแล้วครับ โอ้มีไม้ครับตรงนี้ข้างบน สงสัยเสียงฟ้าร้องครับ ตัด ไม่เคยตัดผึ้งก็ตัดนี้นะครับ ตัด กิ่งขาดแล้วครับ แล้วกิ่งสุดท้ายเดี๋ยวผมขอตัดก่อนครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับ สงสัยจะต้องกลับซะแล้วครับ โคตรเหนื่อยเลยครับ ตอนนี้เที่ยง นี่ครับ เสียดายครับผมมาถุงมาถุงเดียว รู้สึกว่าปนกันหมดแล้วครับ เข้าบ้านครับ นี่ครับผมหอดบ้านแล้ว ห้าหกเดี๋ยวหกครับผม สรุปผลงานเดี๋ยวหกห้างครับ หัวน้ำก็ใหญ่ครับผม นี่หัวใหญ่นี่หัวหนึ่งครับ คงสิเห็นสุหั่งครับหัวน้ำ
ครับเอาแนวกองมะพร้าวเขามาให้เนี่ย
นี่ หัวบานกินน้ำอ้อยครับผม
เออกินข้าวแล้วกุละนี่ก็สิกินข้าวซะก่อนนี่
นี่
อันนี้กำลังเรากินข้าวอยู่ชม
มันเป็นก็หายโกงความมัน ไปหาอีกจังหน่อย
วาย
เอ้าเช่าเมื่อยเหรอเนาะ
ว่าสั่น
พอไหมข้างหน้าครับ สวัสดีครับ
เข้าเมื่อยกับ